สวัสดีครับผมทุกท่านครับที่อยู่กันที่ ตลาดน้ำอัมพวานะครับผมก็รู้สึก
ไม่ใช่ค่ะพี่ตั๊กอ่างทอง
อ่างทองนะฮะตลาดสดนะครับผมมาในวันนี้นะครับก็รู้สึกดีใจจริงๆเลยนะฮะที่ได้มาพบกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับที่อ่างทองนะครับผม
มาเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลยพ่อแม่พี่น้องมาเลยถ่ายรูปเลยค่ะ
มาในวันนี้นะครับ ไม่มีอะไรกันมากครับผม เราเองก็มี ผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับผมมานำเสนอนะครับผมไม่ได้มาขายแต่อย่างใดนะฮะแต่ว่าเราเอามาแจกอย่างเดียวเท่านั้นเลยนะครับผมมาในวันนี้นะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงเลยนะฮะแล้วก็ได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับผมจากท่าน ลูกชายนะครับผมของทิพรสเองเลยนะฮะวันนี้ท่านก็จะมากล่าวอะไรกับเราเล็กน้อยนะครับผมขอเรียนเชิญน้องอูครับผม
ฮัลโหลฮัลโหล ก็รู้สึกดีมากนะครับ ก็วันนี้ทีมรถเราก็ได้นำสินค้าตัวใหม่มาโปรโมทนะครับ ก็ไปลองไปนำใช้ดูนะครับ
น้องกินน้ำปลาค่ะกินน้ำปลา
เฮ้ยน้องครับกินเปล่าๆไม่ได้นะลูกนะ ก็อย่างเช่นอันนี้นะครับ เป็นผงปรุงรสนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ถ้าเราอย่างเราจะผัดไก่อย่างนี้ เราก็ใส่ผัดเลย
ลิ้นจุกปากป่ะฮะ
ลิ้นบวมครับลิ้นบวม
พูดจาชัดถ้อยชัดคำเลยนะครับนี่คือลูกชาย คนเดียวนะครับของเจ้าของทิพรสครับผม มีเงินนะครับไม่ต่ำกว่า 1,100 ล้านบาท นะฮะลูกชายของคุณทิพรสครับผม นะฮะแต่มีหนี้ไม่ต่ำกว่าหมื่นล้านครับผม
ตอนนี้ล้มละลาย
กินอย่างเดียวครับผมลูกชายคนโตครับเชิญเลยครับ วิธีการใช้ครับ
วิธีการใช้ครับง่ายๆเลยครับผัดใส่ไก่ลงไปแล้วก็เท
ยังไงบ้างครับท่าน
ลงไปตามที่ว่าเราเป็นคนชอบเค็มมากชอบรสชาติเข้มข้นเราก็ใส่เยอะหน่อย แค่นี้เลยครับง่ายๆ ผัดสามารถนำไปทานได้เลย
อยากถามคุณอู๋สักนิดหนึ่งนะฮะ
ครับผม
ในฐานะที่เรานะฮะก็เป็นถึงลูกชายของทิพรสนะครับ
ครับผม
เราเองก็มีเงินมีทองทำไมถึงไม่เคยคิดจะไป เข้าคอร์ส ลดน้ำหนักบ้างเลยครับผม
ผมรู้สึกเสียดายครับ
เสียดายเพราะว่า
ว่าพ่อแม่เนี่ยสั่งให้กินให้อ้วนไม่ต้องทำงานนะลูกกินไปเลย
นะครับผม
ครับผมก็เลยแบบรู้สึกว่าไม่อยากลดละเสียดาย
ไม่อยากจะลดแล้วนะฮะ
ครับผมเสียดายตังค์ที่พ่อแม่
และในวันนี้ครับผมยังมีอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะครับผมซึ่งถือได้ว่าเป็นบอร์ดบริหารเลยนะฮะของทิพรสนะครับก็ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราสักนิดหนึ่งขอเรียนเชิญท่านมานพตรงนี้เลยครับผม บอร์ดบริหารครับผม เป็นคนคิด product ตัวนี้ขึ้นมานะครับผม เชิญเลยครับ คุณมานพครับมีอะไรจะกล่าวถึงแฟนคลับที่มาเยี่ยมชมบูธของเราบ้างไหมครับผม
สวัสดีครับไม่ได้เตรียมตัว
แจกเดี๋ยว
เชิญเลยครับผมอ่ะตอนนี้ขอสัก3ท่านแล้วกันนะครับมาเลยครับผม 3ท่านครับ3 ท่านครับ
นี่เลย นี่ค่ะวันนี้เราจะแจกยกแพ็คแบบนี้เลยขอ3ท่านเท่านั้นค่ะวันนี้มาร่วมเล่นเกมของเราค่ะ
3 ท่านนะครับผม
อ่ะกลางตลาดเลยเนาะ
ดูน้องพิตตี้เป็นตัวอย่างนะครับกลางตลาดเลยครับผมอย่าไปอายครับผม ตักอายไหมอายมากครับผมแต่ผมก็ต้องทำครับ
อ่ะ พี่ตักลองนะ
อ่ะเชฟน่ารักมากสวยจริงๆเลยนะครับทารสชิมชิวชิมชิวชิมชิวกลางตลาดครับ อ่ะตบมือให้หน่อยครับ
โอเคไหมคะ
น่ารักจริงๆเลยนะฮะถือว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถจริงๆเลยนะครับมา
เดี๋ยวทำท่านี้นะ
ทิป ทารสชิมชิวชิมชิว เดี๋ยวยืดหน่อยลูกชิมชิวกลางตลาดค่ะ นี่ เสร็จแล้วปั๊บต้องสายก้นด้วยนะกลางตลาดค่ะก้นนิดๆ เดี๋ยวครับกลางตลาดค่ะ ดีมาก
น้องน่ารักแบบนี้เดี๋ยวแจกไปเลย
รับไปเลยครับผม ทิป
ค่ะ
อย่ามาชี้หน้าด่าผมสิครับผม ผมให้พี่ออกมาเต้นครับผมอย่ามาชี้หน้าครับผม ทิป ทารส
หมุนค่ะ
ชิมชิ ว
หมุนหมุนหมุน
ชิมชิว ชิมชิว น่าจะไปหาหมอบ้างนะพี่นะ ไอ้ชิมสะโพกหน่อยทำไมมันขยับยากเหลือเกิน เอาใหม่ครับชิมชิวชิมชิวชิมชิวค่ะ ชิมชิวค่ะ
ชี้ไปข้างหน้าค่ะ
กลางตลาดค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วสายก้นเลยครับ สายก้นทางด้านนี้ กลางตลาดค่ะ
โอเคพี่ค่ะนี่ค่ะ
หาก้นไม่เจอเลยเนี่ย
แจกเยอะมากนะคะนี่เลย
ไม่ใช่ฮะเป็นแพ็คครับนี่ ที่สัญญากันไปแล้ว
อ๋อ
เป็นแพ็คเลย
ไม่อันนี้เราฉีกแพ็คมาได้เท่าในแพ็คเลย
ไม่เป็นไรวางไว้ก่อน แจกเลยฮะคุณพิสุรับไปเลยครับผม นี่
รับไปหมดเลยนะคะ
เต็มเต็มกำมือเลยนะฮะ
เต็มกำมืออ่ะสวยสุดคนสุดท้าย
อยากจะโชว์ไหมลูก
2 ขวดค่ะ
ไม่เอานะคะ ผู้สวยไม่โชว์นะคะ อ่ะโอเคฮะในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากไว้ด้วยเลยนะครับผมนะครับทุกท่านเลยนะฮะ ผงปรุงพิเศษนะครับผมจากทิพรสนะครับผมแค่เหยาะก็อร่อยแล้วนะฮะง่ายๆเลยนะครับไม่ว่าคุณจะทำเมนูไหนก็ได้นะฮะเพียงแค่เหยาะลงไปนะครับผมรับรองว่าอร่อยทุกจานนะครับผมก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะฮะวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องขอกล่าวคำว่า bye bye นะครับไว้จะเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ bye bye ครับชาวอ่างทอง
ค่ะขอบคุณค่ะ
bye bye จ้า